ปลาที่นี่ไม่ยากครับ
ดูตรงนี้นะ
นี่เส้นมาหนึ่งเส้นหมูหมูปลาที่เนี่ย คนโบราณมันวาดง่าย เส้นที่สองครับ เนี่ยเป็นปลาแล้ว
สวยมากเลย
นี่ ใส่ตาใส่ครีบ วาดให้สวยกว่าที่นี่ได้นะครับคนที่นี่วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาศัยความไว หางก็ขึ้นแบบนี้สองข้าง นี่เสร็จแล้ว ไม่ยาก
แบบ
เกล็ดแบบนี้ อันนี้เกล็ดแบบง่าย นี่เกล็ดแบบง่ายครับ จะดูเกล็ดแบบยากไหม ดูไหม แบบยากนะ เกล็ดแบบยากก็จะเป็นแบบนี้ ช้าหน่อย ช้าไหม <laughs> ส่วนมากเกล็ดในปลาก็จะมีอยู่ประมาณ2แบบที่เห็นอยู่ที่มีเยอะๆนะครับเพราะอันนี้มันเขียนแล้ว มันง่ายและได้ไวเพราะว่าคนโบราณเขาผลิตและจำหน่ายเหมือนกันนะครับเขาส่งออกนะไปจนถึง ญี่ปุ่นอินโดแถวเนี้ยโซนเอเชียเนี่ยน่าจะไปเกือบหมดแล้วเพราะว่าคนโบราณเขาผลิตออกไปจำหน่ายครับ สมัยก่อนเขาก็น่าจะใช้เรือ น่าจะมารับของแถวสวรรคโลก คนคุณพ่อเขาบอกว่าที่เขาเรียกสังคโลกอ่ะมันอาจจะเพี้ยนมาจาก คนญี่ปุ่นมาซื้อของที่สวรรคโลก เขาก็เลยเรียกว่าสังคโลกเพี้ยนจากสวรรคโลกเป็นสังคโลกอะไรประมาณนี้ครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าชื่อในบัญญัติของสังคโลกมันไม่มีครับ มันน่าอาจจะเกิดมาจากการเพี้ยนในการพูดเพราะว่า ของบ้านเราอะครับเห็นแก่งไหมเมื่อก่อนแก่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง มันต้องขนของเอาไปที่ขายที่สวรรคโลกอะครับเขาน่าจะมารับของที่สวรรคโลกหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะเพราะที่นี่มันน่าจะเป็นลึกเข้ามาครับ แหล่งค้าขายน่าจะอยู่ใน
ไม่เคยลืม
เขตตัวสวรรคโลกอะไรประมาณนั้นน่าจะมารับของแถวนู้น
จำได้จำได้ ไม่เคยลืมไม่เคยลืม
เพราะว่า
บอกว่าไม่มาตั้งแต่
แถวสวรรคโลกก็เคยไปค้นพบ
แต่ก็บอกว่าไม่ไหวเลยไอ้คุย
พวกโอ่งพวกอะไรเยอะมากครับมันก็มีแต่ที่เยอะที่สุดก็จะเป็น
บอกว่า บีม เลยบอกแม่ แล้วก็หันมาอ๋อไอ้ก้า
น้องได้ดูข่าวหรือว่าสมัยโบราณจริงๆเนี่ย
ยังจำไม่ได้บีม
ที่เรือไปล่มอยู่แถว
บีมบอกว่า บีมลืมเนี่ย
อ่าวไทยอะครับนั่นก็เป็นของที่นี่นะครับมันจะมีของที่นี่กับของที่
เขาไม่คุยกับกู ของนี่
แถวอยุธยาครับมีสองที่แต่ลักษณะมันจะไม่คล้ายมันจะไม่คล้ายกันแต่มันจะไม่เหมือนถ้าเป็นคนที่ปั้นสังคโลกเองจะรู้ว่าของที่ไหนประมาณนั้นนะครับ มาเอาบ้าเบียบแจกจานหน่อยเร็ว